เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูดอกเล็กๆ ยังไม่โตเลยค่ะ นี่เห็นปะ ตรงนั้นน่ะ โอ้ย แบบนี้ต้องเดินระวังค่ะพี่น้องเอ้ย นี่
โอ้ย ดอกน้อยๆ แล้วก็นี่
เล็กมาก
ฝนมันบ่ตก มันสิบ่
ฝนไม่ตกค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไป เอานี่ เห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะตาไว้ ดอกบักใหญ่
เจ้า ข่อยสิเฮ็ดจังซี่ เจ้า
โอ้มา เอาฮอดแนวเคลียร์ มืออาชีพเพิ่นเอาแนวเคลียร์มานำพี่น้อง มื้อนี้พาทุกคนมา
เก็บเด้อ
นั่น โอ้ย จังได๋ก็เห็นมัน
น่ะ เห็นบ่ เออ เดี๋ยวข่อยสิพาเขาเจ้า เจ้าไป
โอ้ นั่นได้ดอกหนึ่ง อุ๊ย แต่แบบนี้ข่อยก็ตื่นเต้นถึงตัวดอก อุ๊ย แต่บ่ นี่ อันนี้เก็บได้ใช่ไหม นี่
เจ้าเก็บเลย เก็บได้ เก็บได้ เห็นบ่
มื้อนี้มาเก็บเห็ดกับหมู่จ้ะพี่น้องค่ะ เจียบ ว้าย เจียบ
เจ้าเก็บเด้อ
เก็บ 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 เจียบพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ โอ้ย นั่นเป็นจุ่มเลยค่ะ นั่นเป็นจุ่มเลยพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ย อุ้ย หนามเลยนี่
ก็ได้ละ ข่อยสิเอาอันนี้มา
เข้าใจเอาเนื้อเคลียร์
มา ตะกี้มันเป็นนี่ แต่ว่าข่อยหาบ่พ้อ ข่อยก็เลยเอาอัน ไอ้ที่เฮ็ดสวนข่อยมา
เออ เก็บเห็ดข้างทางพี่น้องค่ะ
เออ เก็บเอาได้เลยเด้อ
เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บไปโลด
เก็บ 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 เพิ่น อัน น้องกบเพิ่นเคลียร์ไว้ให้วราพร พี่น้อง นี่ค่ะ นี่เป็นจุ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเห็ดมันปูค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ทุกคน เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปู
มันจะไม่ได้
ตัดขาพร้อมบ่นี่
บ่ตัดดอก
แม่นบ่
ตัดก็ได้ตัด คันถ้าตัดมันสิเหี่ยวเลย
ฮะ
คันถ้าตัดแล้วมันสิเหี่ยวเลย
บ่ตัดแม่นบ่
เออ เพราะว่าเจ้ายังบ่อันนี้ โอ้ย คือมัน
โอ้ย เราไปเคลียร์ไปพี่น้อง
ย่างเหยียบมันแหละ อันคันดอกใดเก็บได้เก็บโลด มันก็สิถากทางไว้ให้เจ้า เอาตรงบ่แม่นข่อยเหยียบไปแล้ว
วราพรคือสำบายแต่มีคนถางไว้ให้ซั่นว่า
จ้ะ นี่เห็นบ่
เอาใส่กระตาได้บัดนี้ เอาแหกหมานกับพี่น้องคะ
เอา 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 เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่
เหยียบหนาม เหยียบหนาม อัน บ่ต้องตัดขาเนาะ มันสิเหี่ยวเตะ อัน
เห็นบ่ที่ในห้างเขาขายแล้วเขาบ่ได้ตัดเด้
เออ
คันเจ้าฮอดบ้านค่อยตัด ค่อยเจ้าไปเก็บเอา เห็นบ่
เมื่อคิดเพิ่นบอกว่า อันเก็บเห็ดมันปูนี่ บ่ต้องตัดขาพี่น้อง เพราะว่ามันสิเหี่ยว
แบบโล่งๆ อยู่ฝรั่งเศสเพิ่นเก็บแบบลำบาก
โอ้ย แม่นอีหลี เห็นเขาเจ้าเก็บแล้วม่วนม่วนเนาะ อยู่ต่างประเทศ โอ้ย มันก็เก็บยากตัวนี้ เป็นหนามแหมพี่น้องคะ มาพ้ออยู่ป่าหนามพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูเป็นกลุ่มเลยจ้า แต่ว่าอันถ่ายคลิปให้บ่ได้ ฮะ เออ มีแต่หนาม มีแต่หนาม มีแต่หนามค่ะพี่น้องค่ะ นี่งามค่ะทุกคน มาเก็บหน่อย มาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ด นี่ พี่น้องอย่าถามข่อยเด้อว่าข่อยเก็บอยู่ไส ข่อยบ่บอกดอก อีกแล้ว นี่ มันก็อาจจะบ่งามเพราะว่า เฮ้ย หนามปักมือ พูน นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ป่าที่วราพรมาเก็บเห็ดอยู่ข้างทางย่างเลยพี่น้อง มันปูจ้ะ เห็ดมันปู พูน พูนน่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดมันปูจ้า <laughs> วราพรบ่ได้มาผู้เดียว มื้อนี้มากับหมู่ค่ะ แม่กบพามาค่ะทุกคน ไป มาเก็บเห็ดกันเลยค่ะทุกคน ไป เก็บกันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยววราพรเก็บให้เบิ่งพี่น้อง อัน นี่เพิ่นบอกว่าให้เก็บวนอยู่แถวนี้แหละ จ้า เก็บไปเลยค่ะ มันอยู่เป็นทางพี่น้อง เห็ดอันนี้มันอยู่เป็นทางค่ะ วราพรเก็บให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาดูข้างหน้านี่พี่น้องว่าแม่นบ่นี่ นี่เหลืองๆ นี่ ใช่เห็ดมันปูไหมเนี่ย เพราะว่ามันดอกเล็กมาก นี่ แม่นอยู่ แม่นอยู่ แม่นอยู่จ้ะ เห็ดมันปูฝรั่งเศสพี่น้อง เออ ก็บ่คืออันมันปูอันประเทศอื่นเด้อจ้ะเด้อ นี่ มันเป็นกอ มันบ่พอฝนจ้ะพี่น้องจ้ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ หาเลย นี่แหละ ป่านี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวถึงพ่อ มันสิเลย
อ้อมนี่ดิ
เออ อยู่แถวนี้ละ
อ๋อ วน
บ่ได้หนีไปไสดอก ข้อยก็สิวนอยู่แถวนี้ละ
มา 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 ลองหา แล้วพอเห็นเหลืองๆ แม่นบ่นี่ นี่ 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 เห็นเหลืองๆ แล้วพี่น้อง โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เห็นแล้วนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ เก็บค่ะ เก็บ นี่ค่ะ เอา คอยเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ โอ้ย นี่งามค่ะทุกคน โอ้ย นี่มันเหลืองเป็นทางอยู่นี่ นี่ พอแล้ว พอแล้ว ยายกบ โอ้ย หนามพี่น้อง ดอกนี้งามค่ะทุกคน จะได้ขาดมาเคลียร์คือเพิ่นน่ะเนาะ แบบนี้ นี่ นี่ งัดค่ะ งัดขึ้นมาพี่น้อง ไหว เจอ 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 โอ้ย สีกจ้อย อะนะ อุ้ย ดอกงามสีก วาย เพีย งามค่ะ งาม ได้ดอกใหญ่อยู่เด้เธอ เนี่ย โอ้ย เนี่ย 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 ใหญ่ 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 อันนี้ใหญ่ เก็บได้อยู่ นี่ค่ะ
นั่นแหละ มันอยู่ใต้นี่แหละ ของพ่อข่อยเก็บไปแล้ว มัน
โอ้
แต่ว่ามือที่ข่อยมันก็ไม่
นี่วราพรเห็นตรงนั้นเหลียงแผ่แว่ผู้ใดเห็น โอ้ย ไผสิไปเห็นพี่น้อง ฮะ อุ้ย มันต้องเอาขาดมาเคลียร์คือเพิ่น เดี๋ยวดิจ้ะ
เห็นบ่ โอ้ย เหยียบ
บ่แม่นข่อยเหยียบติ
บ่ บ่ บ่
นี่ นี่เราเคลียร์เอา ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
นี่คือการเพาะเลี้ยง บ่แม่นการเก็บเห็ด
<laughs> เห็นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ที่จริงมันขึ้นเป็นทางนะ เนี่ย แต่ทุกคนไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันอยู่ใต้ใบไม้ เดี๋ยวนะ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ดอกใหญ่ๆ ค่ะทุกคนค่ะ ดอกนี้ใหญ่ค่ะทุกคน เอาใหญ่ซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งเศสเด้อ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ก็จะแบบนี้ค่ะทุกคน อยู่ตรงนั้นค่ะดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ แต่ว่าคือแบบ <coughs> เก็บยากมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในป่า ป่าหนามพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกเล็กๆ อย่างนี้ เอาไปผัดอร่อยค่ะพี่น้อง อันสองดอกนึงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปเอาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เพิ่นเอิ้นวราพรไปเก็บเห็ดอีกแล้ว เดี๋ยว นี่ค่ะ อึ๊บ โอ้ย กว่าสิได้มันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ กบเอิ้นไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาดู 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 โอ้โห นี่ดอกงาม อันนี้เป็นทางเลยค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่
แล้วก็นี่ในน้ำนี่
นี่ มันจะขึ้นเป็นทางแบบเนี้ย อยู่ข้างในหนามไปโน่นนะ เอ้า พุ้นน่ะ อยู่ในหนามแห่งใด พุ้นน่ะ เดี๋ยวเฮ้ออยู่พี่น้อง เฮ้ย เก็บ ไปเก็บ โอ้ย อยู่ทางพุ้นก็มีว่าซั่นว่ะ เออ โอเค เดี๋ยวไปเก็บค่ะ อุ้ย ดอกใหญ่อยู่
ไปทำจบรอบรอบ
เอาเก็บค่ะ เก็บเลย อยู่ในป่าหนาม ขายหมดแล้ว เป็นทางเลยทุกคน นี่ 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 เป็นทางไป
เห็นปะ
น้องกบเพิ่นเคลียร์ให้
เห็นปะ แต่ว่ามันยังดอกน้อย
ก็พอได้อยู่นะ
เออ เก็บมัน อันไหนเก็บได้ก็เก็บ
โอ้ย พุ่นน่ะ ไปพุ่นน่ะ ไปพุ่น พุ่น
เห็นปะ
ไปพุ่น เจอแล้ว เจอแล้ว ไปเก็บ เก็บ เก็บเลยค่ะ เก็บ ใส่ละ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเก็บยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในป่าหญ้าค่ะ เออ ในป่า มันอยู่ในป่าหนามค่ะ นี่ นี่ค่ะ มาเก็บเห็ดนี้ต้องใช้เวลาค่ะ อยู่ในป่าหนามอีหลีเนาะ ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งยากเลย นี่ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคน แม่นบ่
เพราะว่าอัน มันสิมีหม่องเดียวเขาก็ย่างไปอยู่ จะได้แต่ละดอก
เพื่อนร่วมทาง ก็จะได้แต่ละดอก
ข่อยหามา เราโคตรได้มาก็ข่อยบ่แม่นอันนี้เด้
ฮะ
มาก็ข่อยดีเขาเราโคตรค่ะ
ของแซ่บมันก็หายากสิล่ะ แล้วก็มีน้อยด้วย เพราะ
มีอ่อนไปนะก็ยายวิไล
เพราะเราอยู่ปารีสมันไม่
เบน ยายชีพ
หลายๆ คนก็จะม่วน นี่
ม่วนกับม่วนเหยียบเละค่ะ
โอ้ย แม่นอยู่ นี่ค่ะทุกคน
ก็สิยายวิไลนั่น เพิ่นนั่นเนี่ยก็ โอ้ย น้อง โอ้ย แล้วไปเจ้ารถ ไปเก็บอัน เก็บมือกัน
มันเป็นทาง
ข่อยก็มีแต่ว่า มีเป็นคนที่เขาเดินเดินเก็บไปนะ
ฮะ
แล้วเจ้าจะได้
งาม พี่น้อง เถีย อันนี้เห็ดมันปูทางปารีส ทางฝรั่งเศสค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะ อัน สิให้มานั่งเก็บแล้วสิให้มานั่ง อันอิหยังก็ ทำความสะอาดขาแลดแลดแลดอยู่นี่คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้องเอาไปเก็บทำความสะอาดบ้านจ้ะ ฮะ ดอกงาม
ไป เพราะว่าข่อยเอาอันนี้ปิดไว้
ดอกงาม โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง
ข่อยเอาอันนี้ปิดไว้นะ
ซ่างไปจำหม่องเจ้าของได้เนาะ
เดี๋ยวข่อยสิบอกเจ้าออกไปว่าเจ้า เจ้าออกมา
จ้างข่อยก็บ่มาผู้เดียวเด้อ
มาเจ้าบอกมีหมู่มา
บ่ค่ะ หมู่เพิ่นก็ผู้ใดสิพาข่อยมา คันเจ้าบ่รู้ป่าเพิ่นก็บ่มาเด้อ เบิ่งตุข่อยไปเก็บเห็ดนั่น
ได้เก็บได้หมดไป
ตุข่อยไปเก็บเห็ด ตุข่อยย่างอยู่แต่หม่องเก่าเด้กับพ่อไอ้แขก
โอ้ย งั้นเจ้าสิต้องมานำข่อย
เออ
ข่อยสิพาย่าง
เป็นทางค่ะ เป็นทาง นี่ค่ะ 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 อุ้ย นี่งามพี่น้อง นี่ค่ะ ว้าย เพีย นี่ของแท้ ของแท้ทั้งฝรั่งเศสป่านี้เด้อพี่น้อง
แต่ว่าอยู่ในน้ำพุ่นนะ
เออ นี่ค่ะ งามค่ะ
เก็บรถอยู่
แล้วก็เก็บถุง พวกเขาบ่มีเวลามาปัดมันแล้วอยู่นี่ ต้องไปปัดบ้านเพราะว่า นี่ค่ะ เอ้ย เห็นเขาเจ้างัดเนาะ อยู่อันฟินแลนด์แหม
แล้วก็เอารถไปเก็บ
เก็บมาขายว่าซั่นว่า ได้หลายแล้วเด้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ